ห้างกินครับผม <laughs> ใครโดนห้างกินโอ้มันดีดีมากเลย โอ้ยเสียดายอ่ะ7325นึกว่ามันจะปิด7325แล้วพ่อมันยังดีดอีกมันดีดจริงๆเลยห้างเนี่ยมันไปดูดมาจากไหนครับ แจ้งตำรวจแม่งไปจับมันดีไหม เซ็งอ่ะดีดมีได้2นะว่าปิดเป็น1178ซะงั้นหมันไส้มากเลยครับ อ่ะมาเอาคืนกันครับใต้นะตอนนี้ก็กำลังลุ้น ฮานอย HD อยู่นะครับผมฮานอย HD นะได้ฮานอย HD น่าจะได้คืนอยู่นะครับผม กับห้างเนาะโอเคนะ ไต้หวัน6ครับ64564ครับ8464 7654และ6543ไต้หวันเป็นหุ้นบวกครับ ไต้หวันมั่นใจมา 99.99% ครับน่าจะได้คืนแล้วเกาหลี VP ตัวต่อมานะครับผมออก 12.35 นะครับ1048 4078และ0846หุ้น V จะฟัน2ตัวนะครับผมนะ40740นะครับ ชุด ตัวเน้นนะ โอเคแล้วต่อมาด้วยฮานอยสตาร์นะครับผมช่วงเที่ยงเราเนาะ มี3ตัวที่ออกนะเดี๋ยวต่อไปก็จะลงนี้บ่ายนี้ V นะครับแล้วก็เกาหลี3ตัวนะครับผมนะ แล้วก็ดูว่าหุ้นจีน V มันออกตอนไหนเดี๋ยวแอดไปดูนะจีน V น่าจะออก 14:25 นะ ตามหลังจีนปกตินะครับผมนะมาดูสับฮานอยสตาร์นะครับ ชุดเที่ยงของเรา90นะครับชุดจอ9071 9 909791นะครับ070171นะครับ3ตัว2หางครับ190790โชคดีมีเงินใช้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แอดมินบ้านหุ้นอย่างเซียนด้วยนะครับผมภาคเช้ากับภาค สายก็กระท่อนกระแท่นนิดนึงนะแต่ก็เป็นบวกอยู่นะในห้องนะเพราะว่ามันจะมาตัวนี้แล้วก็มีหลุดบ้างสลับบ้างนะครับผมนะแต่มั่นใจว่า ติดป้ายนวมหน่อยนึงนะครับวันนี้ก็บวกไอ้ไม่เป็นล่ำเป็นสันเท่าไหร่นะ เพราะมันมีหลุดกระตุกกระตักบ้างนะครับก็อยากให้เดินทุกตัวนะแต่มันก็ต้องมีหลุดบ้างเลยนะแต่ก็เราก็ต้อง safety ตัวเราเองไว้บางหวยบางหุ้นก็รูด2ตัวไปนะครับผมนะ บางหุ้นก็เข็นเอาแล้วกันนะโอเค อย่างช่วงเที่ยงนี้ก็มาเข็นไต้หวันนะครับผมนะ มาเข็นไต้หวันนี้นะ6นี้นะครับผมนะตัวนี้ก็เล่น safety ไปนะครับผมนะโอเคโชคดีมีเงินใช้ครับผม